สวัสดีครับ เช่นเคยครับ เมนูไม่งดน้ำมันเนาะ วันนี้จะมาทำไข่เจียว ผัดผัก มีผักอะไรก็เอามาใส่เนาะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ เอาไปรวมกัน อร่อยได้ด้วยมือเรา อยากทำอะไรก็ทำทานเองครับ ถูกปากเราเองครับ อร่อย นะก่อนอื่นเลยก็ใส่น้ำลงไปให้น้ำเดือดก่อน แล้วผมก็จะโขลก หอมแดง กระเทียม กระชายพริกไทยสด แล้วก็ใบมะกรูดเอาไปโขลกรวมกัน หอมดีครับ แล้วผมก็จะใส่แตงกวาหั่นแครอท แล้วก็ พริกหวานเอาลงไปผัดก่อน แล้วก็ใส่ไข่ทีหลัง ผัดให้สุกก่อนเพราะไข่มันสุกง่ายเนาะ พอเริ่มสุกแล้วก็ใส่ไข่ลงไป ไข่ที่ผมใส่นี่จะมี ใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ใส่ ซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊วแล้วก็ ใส่พริกไทย เอาลงไปผัด แล้วก็ใส่ผัก ใส่ผักกาดหอม แล้วก็หั่นต้นหอม แล้วก็ใส่ ใบโหระพาลงไปผัด ก็ใส่น้ำมันหอยหน่อย ซีอิ๊ว โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เช่นเคยนะครับ You are what you eat นะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ